ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่channel ของบีบีนะคะ คลิปนี้เป็นอะไรที่challenge มาก ๆ เพราะว่าเราจะต้องมาดูแลผิวหน้าแล้วก็ผิวกาย ให้ออร่าจับให้ปังทันพรีเวดดิ้งนะ ซึ่งมีเวลาทั้งหมดเนี่ย เจ็ด วันด้วยกัน ก็ช่วงนี้งานเอสตาก็หนักใช้ได้เลย แล้วก็มีเรื่องเตรียมงานแต่งต่างๆอีก แบบน้องส่งน้องสิวก็ไม่ say hello บ้างนะบีบีมีตัวช่วยในการเร่งแบบ boost ผิวอะไรอย่างงี้ต่างๆ ด้วยก็คือแบบไปลุ้นกันด้วยกันใน vlog ต่อจากนี้ว่า <sighs> ทำอะไรบ้างแล้วก็ดูแลผิวยังไงนะคะ ใครชอบคลิปแนวนี้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ใครดูกันมาหลายคลิปแล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปแบบนี้ในอนาคตเดี๋ยวเราไปดู vlog กันเลย Day one ให้ดูสภาพหน้าก่อน คือจะบอกว่าเป็นคนแบบผิวแห้งมากดูปากดิ คือแห้งแบบ <laughs> สภาพเพิ่งตื่น จะบอกว่าเรามีปัญหาหนึ่งก็คือเราเป็นสิว แล้วมันยังมีรอยๆอยู่อะใต้คาง เออ แล้วก็ตรงนี้ วันนี้บีบีจะมา boost ผิวด้วยการทันทานกินกอรี่นะที่ยูทูบเบอร์หลายๆคนพิสูจน์ท้าลองก็เห็นเขาเห็นผลกัน เราก็แบบ อ่ะ มันไม่มีตัวช่วยอย่างอื่นแล้วที่มันรวดเร็วขนาดนี้ก็เลยทึนทึนเดี๋ยวมาลองอันนี้กัน โอ้สีน่ารักมาก กินไปเลยสองเม็ดถ้าต้องการ boost นะ ต่อตัวนี้เขาบอกว่ากินด้วยกันแล้วมันดีกว่า ก็คือ glorytomatovitc เขาบอกช่วงต้องการ boost boost ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า จัดมันไปเลยจ้าสองแคปซูลหนึ่งแคปเนี่ยมันจะเท่ากับมะเขือเทศผลเล็กเนี่ยนะสามสิบสี่ลูกคือเมื่อกี้บีบีกินไปสองแคป อ่ะ วันนี้กินมะเขือเทศละหกสิบแปดลูกก็คือดูน่าจะต้องผิวดี <laughs> ว่าทุกคน เดี๋ยววันนี้ก็จะต้องทำงานมีประชุม แล้วก็ไปเตรียม prop สำหรับถ่ายพรีเวดดิ้งนะคะ ก็เดี๋ยวติดตามกัน ขอไปอาบน้ำแต่งตัวกันแหละ เจอกัน Hi <laughs> ประชุม branding เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังจะมาเตรียม prop แล้วก็ของต่างๆที่ใช้ถ่ายพรีเวดดิ้งซึ่งก็สภาพนะรกมากบ้านตอนนี้ ของที่ถ่ายก็จะเป็นเน้นให้ดูเกาหลีมินิมอลอะไรเงี้ย เพราะสตูที่จะไปก็คือเกาหลีมินิมอลมากทุกคน ก็เป็นการงานแต่งนะคะ เดี๋ยวต้องเอาไปถ่ายในพรีเวดดิ้งด้วยจ้าใส่ซองแล้วจ้า แกะให้ดูดีกว่า เป็นรองเท้าที่แบบว่าสูงมากๆทุกคน เสริมสุดๆ สูงแน่แต่ว่าไม่เมื่อย นี่เป็นเวล โอ้เวลอันนี้เดี๋ยวค่อยไปดูวันถ่ายจริงว่า เฮ้ยน้องเขาหน้าตาเป็นยังไง เป็นชุดบางส่วนที่เตรียมไว้แล้ว เดี๋ยวมีต้องกลับไปเอาที่บ้านด้วย ก็อันนี้เป็นถุงรองเท้านะ ก็มีของบีบีแล้วก็มีของแฟนเป็น sneaker นะคะ หนังสือพิมพ์ที่จะแบบเอาไว้อ่าน แล้วก็ถ่ายพรีเวดดิ้งนะ เหมือนแบบแกล้งๆ อ่านหนังสือพิมพ์ตอนเช้าอะไรเงี้ย ก็มีสมุดโน้ตด้วย ก็ถ่ายพรีเวดดิ้งรอบนี้เราไม่ได้จ้าง organize หรือว่าจ้างบริษัทอะไรเลย ก็คือเหมือนทำเองทั้งหมดนะมันก็เลยจะเตรียมเยอะๆนิดนึง เดี๋ยวจะทยอยยกของลงไปที่รถนะ เดี๋ยวเราเจอกันตอนเย็นเพราะว่าตอนเนี้ยเหนื่อยมากเลย ก่อนนอนนะคะ ก็เดี๋ยวจะมากินอันนี้เลยกอรี่ วิตซี เมื่อเช้าลืมเล่าไปอีกเรื่องก็คือเป็นคนแบบ ผิวค่อนข้างแห้งนะ ผิวตัวเดี๋ยวถูให้ฟัง คือเป็นคนแบบผิวแห้งอะทุกคน ไม่รู้กินคอลลาเจนจะช่วยไหม เดี๋ยววันท้ายๆเราจะมาอัปเดตให้ ฮัลโหล เช้านี้คือเช้าของ day three เมื่อวานก็คือหนักหน่วงมากนะคะ ทำบัญชีแล้วก็เตรียมของยกของ แต่ว่าถึงจะเหนื่อยแต่เราอยากจะให้ดูหน้าวันนี้ คือมันเริ่มแบบชมพูขึ้น เออผิวมันสุขภาพดีขึ้นจริงๆอะทุกคน มันรู้สึกแบบฉ่ำๆด้วยอะเอ้ย เห็นเลือดฝาดดีใจ ผิวจะต้องสวยทันวันถ่ายแน่นอนนะคะ คือไม่คิดว่ามันจะเห็นผลเร็วขนาดนี้ จะรีบกินนะ ถ้ารู้ว่าดีขนาดนี้กินมานานแหละ
Just like afternoon croissants, strolling over bridges that were built in Renaissance. Isn't that what every romance love in twenty?
วันนี้นะคะก็แฟนพามา fine dining นะ ปกติเป็นคนที่ชอบกินแต่อาหารข้างทางกันนะ ก็รู้สึกขอบคุณที่เขาพยายามทำอะไรที่แบบ ปกติเราไม่ทำกันให้นะ ถึงแม้จะไม่เซอร์ไพรส์มาก เพราะว่าลึกๆก็รู้ว่าจะพาไปไหน แต่ก็รู้สึกขอบคุณที่เขาพยายามดูแลเราค่ะ
Marry me?
Day five วันนี้แบบตื่นมาผิวคือลื่นมาก ผิวอะมันมีความกระชับ เราเดาว่านะ มันน่าจะเกิดจากการกินตัว glorytomatovitc เพราะว่าเขาอะจะกระตุ้นการสร้างตัวอิลาสตินนะ ที่จะช่วยเรื่องผิวอ้ออะไรอีกอันก็น่าจะมีตัว hyaluronic acid ที่ทำให้รู้สึกว่าผิวมันแบบละเอียดมันแบบเด้ง เออ ผิวนุ่มเด้งเหมือนเด็กอะทุกคน เหตุผลเลยนะที่บีบีเลือกกินคอลลาเจนเติมอะเพราะว่าจริงๆเราอะเป็นคนดูแลผิวหน้า โอเคระดับหนึ่ง แต่ว่าผิวตัวพอมันแก่ขึ้นอะเพราะว่าเราอายุปีนี้จะสามสิบสามแล้วอะมันก็แห้งใช่ป่ะแล้วคือทาครีมเราก็แบบไม่ได้ขยันทาขนาดนั้น ซึ่งมันไม่พอ และชุดพรีเวดดิ้งมันเป็นอะไรที่แบบมันโชว์ผิวเยอะอะแล้วชุดมันสีขาวแบบหน้าทะนุถนอมน่ารัก แต่ถ้าผิวกายแล้วมันดูแบบไม่ปังไม่จึ้งไม่ออร่า มันก็จะดูแบบบงๆเวลาถ่ายใช่ป่ะ ก็เลยแบบพยายามมาดูแลตัวเองมากขึ้นนะคะ ซึ่งรอบนี้ก็ถือว่าประทับใจ สภาพผิวตัวเราขอให้ไปดูวันถ่ายจริงเลยดีกว่าว่ามันจะได้แค่ไหนออร่าแวววาวขนาดไหนนะ วันนี้วันที่เจ็ดแล้วนะ จะมารีวิวให้ดูว่าผิวมันดีขึ้นมากอะทุกคน คือเรารู้สึกว่ามันเนียนแล้วก็มันมีความแบบอมชมพูแบบมากๆ แบบมากขึ้นเยอะมากอะทุกคน แล้วก็มันมีความลื่นๆอะก็คือแบบฟินผิวตัวเราที่รู้สึกว่าเคยแห้งนะ ตอนนี้มันก็แบบรู้สึกได้ว่ามันลื่นขึ้นก็คือลูบทั้งวันไปเลยแบบฟินๆนะคะ พัฒนาการตั้งแต่วันแรกที่เริ่มกินกอรี่ทั้งสองอันนี้นะ วันละก็คือเช้าสองเม็ดเย็นสองเม็ดทั้งสองสีเลย ก็คือประทับใจเพราะว่ามันแบบเออช่วยเราจริงๆ แล้วก็แบบมันรู้สึกแบบเอออันนี้คือหน้าสดอะก็คือเราแบบมั่นใจโดยที่แบบอ่ะถ้ามีคิวก็คือออกจากบ้านได้เลย ไม่ได้มีผิวแบบนี้มานานแล้วก็คือดีใจเวลาแต่งหน้าก็คือแต่งหน้าง่ายขึ้นด้วยนะ มันรู้สึกว่าติดทนแล้วก็เหมือนไม่ต้องทำอะไรกับหน้าเยอะมากอะทุกคนเพราะว่าผิวมันดีอยู่แล้วแล้วก็ไม่ต้องแบบโบะเยอะนะคะแล้วที่ชอบสุดก็คือตอนออกแดดมันจะได้ความวาวๆด้วยความ glow glow ของหน้า คือมันจะฉ่ำ มันดูแบบดูดีดูสุขภาพดีนะ แล้วก็ผิวตัวบอกเลยว่าลื่น ฟินมาก อยากให้ทุกคนไปลอง เล่าที่มาก่อนคือเราอะรู้จักแบรนด์กอรี่มาสักพักแล้วแหละ ก็คือเราติดตามช่องคุณเชอรี่ชูใช่ไหม ซึ่งเขาก็เป็นเจ้าของแบรนด์ แต่คือมันก็ไม่อิน แต่พอเราไปเห็นแบบยูทูบเบอร์บล็อกเกอร์เขารีวิวกันแล้วเขาก็ลองกินกันเจ็ดวันแล้วแบบเฮ้ยมันได้ผลมันดีเราก็เลยแบบท้าพิสูจน์เลย มันจะดีจริงกับผิวเราไหมนะ แล้วก็ปรากฏว่าเฮ้ยเราตกมาแล้วเราก็ถูกตกมาถูกทางก็คือผิวมันดีขึ้นจริงๆค่ะ ตัวแรกที่เรากินคืออันนี้เป็นกอรี่ไดเปปไทด์นะ คือเขาบอกว่ามันเป็นคอลลาเจนสายพันธุ์เดียวกับในผิวเราเลยนะ ข้อดีเลยที่ไปอ่านมาก็คือเขาจะมีโมเลกุลแบบจิ๋วมากเล็กมาก เพราะฉะนั้นก็คือจะซึมเข้าผิวเราอะไรอย่างเงี้ยได้ดี แล้วถ้ากินแบบโดสแบบ boost boost เลยอะ่ะ ก็คือเจ็ดวันรู้เรื่อง คือผิวต้องดีขึ้นแล้วนะทุกคน ตัวนี้ก็ช่วยให้คอลลาเจนแบบดูดซึมเร็วขึ้นก็คือกินคู่กันไปเลย ใครที่แบบกินมะเขือเทศไม่ไหวก็กินตัวนี้ก็คือช่วยได้ ไม่ต้องไปฝืนตัวเองกินมะเขือเทศแล้วอ๋อแล้วก็เจ้าน้องมะเขือเทศอันนี้คือเขาจะช่วยเสริมภูมิคุ้มกันด้วย แล้วก็พอกินมันรู้สึกว่าเออผิวที่ดีจากข้างในมันเป็นแบบนี้นี่เองอะไรแบบเนี้ยแบบสุขภาพดีจากภายในรอยส่งรอยสิวมันมันจางลงนะ กินคู่กันแล้ววิธีกินก็คือ สองเม็ดเช้าสองเม็ดก่อนนอนเหมือนกันทั้งสองสีเลยสำหรับใครที่กลัวนะแม่แบบไม่ไม่กล้ากินรู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นอาหารเสริมหรือเปล่าจะบอกว่าไม่ใช่คือมันคืออาหารผิวนะทุกคนก็คือสามารถกินได้แล้วก็เราว่ามันดี <laughs> มันปังจริงอ๋อแล้วขอบอกขอเตือนก่อนคืออันนี้ไม่มีขายใน Shopee หรือ Lazada นะบีบีซื้อจากพี่ตัวแทนนะคะแล้วก็ปรึกษา คุยอะไรกับเขาได้เลยเพราะว่าเขาก็จะแนะนำเหมือนแบบเจ้าของแบรนด์มาเองอะทุกคน เพราะว่าส่วนมากคนที่เขามาขายก็คือเขากินแล้วมันดีเขาเลยมาขายเห็นผลก็บอกต่ออะไรอย่างเงี้ย ใครสนใจนะ เดี๋ยวบีขึ้น ไอ จี ไว้ให้ก็ลองทักไปคุยอะไรก่อนได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูว่า pre-wedding วันพรุ่งนี้เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวจะใส่ behind the scene ไว้เยอะๆ ให้ดูความ glow ของผิวตัวด้วย เพราะว่าชุดวันนี้ก็ไม่ค่อยเอื้อนะ แต่ว่าชุดพรุ่งนี้ก็คือปังแน่นอน เพราะว่ามันต้องโชว์เยอะมากเลย ก็เดี๋ยวไปดูกันพรุ่งนี้ See you tomorrow.
Staring out the window, reaching for a North Star, waiting just to wake
มาเอาดอกไม้จ้า
you could be right
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอันนี้พอได้ไหมคะประมาณนี้
ได้
หรือว่าจะเพิ่มไฟอีกนิดนึง
ได้น่ารักมากก็ใครอยากได้ดอกไม้มาร้านนี้ได้นะคะ เดี๋ยวขึ้น ไอ จี ไว้ให้
You tell me that it's simple, but I could
ขอบคุณนะคะ Morning เช้าวัน pre-wedding แล้วนะคะ ก็มึนมากเพราะว่าตอนนี้เช้ามากเลยทุกคนก็เดี๋ยว เนี่ยหน้าฉ่ำปะ ตอนนี้ผิวตัวผิวหน้าคือลื่นฉ่ำมาก แล้วก็แบบติดอมชมพูหน่อยๆด้วยทุกคนก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่สตูนะ แล้วเดี๋ยวจะให้ดูแบบภาพรวมชุดเชิ้ตต่างๆ อะไรอย่างเงี้ย ส่วนใครที่อยากให้ทำแบบ detail เกี่ยวกับงานแต่ง พรีเวดดิ้งเพิ่มงบประมาณการจัดการต่างๆ เพราะเราทำเองกับหมดนะ ก็พิมพ์คอมเมนต์ไว้ข้างใต้ก็ได้ เดี๋ยวอาจจะมาจัดแยกอีกคลิปจ้า เช้านี้นะก็จัดไปเลยอีกสองเม็ด ถึงสตูแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้เสื้อผ้าที่ใช้ถ่ายค่ะ
นี่เป็นธรรมชาติสุด
เออจริงอันเนี้ยสวยดู
ต้องจับไว้ต้องจับไว้เพราะว่าถ้าปล่อยอ่ะ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
สองสาม ไปซบหน่อยคุยกันหน่อย
คุยกันคุยกันหันหันมองตามองตา
Reaching for a North Star, waiting just to wake up from this nightmare where you
<laughs>
ถ่ายถ่าย
เออถ่ายวิดีโอ
ถ่ายวิดีโอ
ได้แล้ว
ถ่ายวิดีโอให้
เอาเหรอมันเดินไหมวิดีโอเดิน อันนี้สูตรงานแต่งจริงนะ อ่า
อะไร ยิ้ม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 
มันแกล้งแบบ อ่ะเราให้ทำตลกทีนึงอ่ะเราให้ตลกทีนึง
นี่นี่นี่อะไรนะ
สวยมากเอาเลย หนึ่งสองสาม
ขอบคุณคุณป่านแล้วก็คุณโจด้วยค่ะสำหรับเมคอัพแล้วก็ผมค่ะ แล้วก็ขอบคุณน้องบิวแล้วก็น้องมุกด้วยที่มาช่วยตั้งแต่เช้าจนเย็นเลยสองสามบ๊ายบาย อีกรอบเนียนๆ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
For the pain that you can get through, like a camel through.